สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีตอนเย็นวันที่ 28 มิถุนายน 2568 ค่ะ ก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะคะคุณผู้ชม ก่อนเข้าบ้านแม่หมูจะพามาเลาะตลาดก่อนนะคะคุณผู้ชม วันนี้มาตลาดเทศบาลหนองหลวงนะคะ มาเบิ่งมื้อนี้จะมีหยังกินแลง โอ้ไก่บ้าน อ่า
ครับท่านผู้ชม
ไก่บ้านจ้า
ไก่บ้าน
ลดได้อยู่จ้าเอามาจ้า
เดี๋ยวให้ย่างเลาะเบิ่งก่อนค่ะ
จ้า 10 บาทค่ะ ซอยแม่ มากค่ะ
ไข่เป็ดถุงเท่าใดคะนี่
50 บาทค่ะ เอาซอยแม่น่ะ
ไข่เป็ด
เก็บแล้วก็มาค่ะ
ค่ะ เอาสองถุงค่ะ
สาธุเออซื้อซอยผู้เฒ่า
ว่าเราเห็นป้าติดจุก
ได้ยังเห็ดฟางบ่
ครับแม่หมูได้ยังไงแม่หมู
ไข่เป็ดค่ะ
แม่หมูได้ไข่เป็ดท่านผู้ชม
อุดหนุนคุณยายไข่เป็ด
อุดหนุนคุณยายไข่เป็ด
ค่ะ
ถุงจักบาท
ถุงละ50
ถุงละ50นะพารอตลาดก่อนพี่น้องดูว่านก็ไปซุปแซ่บๆนะครับ
โลละใดค่ะเห็ดเฟียง
โลละ80
โลละ80เอาเดี๋ยวจังยางมาเบิ่ง
คุณแม่เรามักศูนย์กว่านี้
ศูนย์ยังละแม่
05 03
<laughs>
เอามาดิหวกบ่มีบ่แม่ค่ะ
ค่ะ
เบิดแล้วจ้า
หวกบ่มี
จ้าขายดีค่ะขายดี
หวกที่แล้วก็เหลือแต่เห็ดผมเห็ดผมมีหลายอยู่ ถั่วดินถุงจักบาท ถุงละ50พี่น้อง ถั่วดินก็น่าเพื่อนเบาเถาคนฝาก เอานี่ครับเพื่อนเบาเถาคนมักเดี๋ยวจะมาเอานะครับเดี๋ยวยางตลาดก่อน ไอ้ผักขี้เหล็กก็มีท่านผู้ชม
เอาตะกะแตนขี้ตัวนี่
ตั๊กแตน ว่าแม่หมู ตั๊กแตนก็มีท่านผู้ชม
ตะกะแตนขี้
อันนี้ยังครับหวายบ่นี่ อุ้ยหวายพี่น้องหวาย แบบแมงแข้งก็ยังมีอยู่นะพี่น้องเด้ออันนี้แมงแข้งใหญ่ แมงแข้งคอพี่น้องเอาไปตำเจ๊เห็ดขมบกยังนี่เลยคุณยาย บกหน่อไม้อันนี้ สมปลาน้อยโอ้พี่น้อง
อันนี้ก็แม่งแพง
อันนี้ปลาร้าพี่น้องบักพริก ครับเห็ดหมดแล้วท่านผู้ชมเห็ดหมดแล้ว
เล่นหลายอยู่ เห็นหลายอยู่แม่งเที่ยง
ของคุณยายป่ะคะเนี่ย
ของนั่นแม่แดง
อ๋อโอ้
แต่เงินเจ้าเฮียลงเลยเนี่ย
นี่แหละค่ะ ส้มโอ ส้มโอคุณยายแซ่บ
ยายแดงไม่สบายแดงก็เล่าว่าไกลเพิ่น
ๆโอ้ค่ะ โอ้ <laughs>
ไม่สบาย
เอาได้ยังบาดนี่
ไก่ไปปิ้งบ่
เอาไก่ไปปิ้งตี
ไก่ไปอ้อมบ่
โอ้ไก่แม่ค่ะหัวกะนอนตื่นบ่เดี๋ยวนี้เฮ็ดจังได <laughs>
ลงพอเนาะไปผม
ว่าเป็นนอนหัวกระตื่น
เราจะหมูไปลาบ
ให้เห็นให้เห็น
เอาเจ้าไก่ไปฝากพี่สาวพี่น้องนับจ้าบ่าวเฒ่าเจ้าหมูไปลาบ มาเห็นแม่ค้าว่าได้แม่ค้าว่า
เอาแถวหนาคือบ่ติดราคาแถวหนาเนี่ย
เอาเจ้าเมื่อนั้นแม่หมูก็เอาไปปิ้ง เมื่อนี่เจ้าไก่ไปพี่สาวท่านผู้ชมนะฝากพี่สาวหาเพิ่นอยากไป
ข้าลูกเลยเอามา
อบ ร้านมักอบ ครับไปเพิ่น
คุณผู้ชมมาถึงบ้านแล้วนะคะ
ถั่วดิน เดี๋ยวจะถามเพิ่นนำไปหาปูมาหรือเปล่า
มื้ออื่นว่าสิไปมื้อนี้ยากมันเช้ายาก
ปูเสรี
ยากแห้ง
ถ้าได้ไปเห็นบ่
มื้ออื่น
FC รออยู่เด้
รออยู่
บ่เข้าเนาะงวดที่แล้วเนาะ
ยังบ่เป็นหยัง
บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ411บ่มานะผู้เพิ่นถามก็มีนี่ล่ะเพื่อนบ่าวเฒ่าเพิ่นท่านได้ไปเพิ่นว่ามื้ออื่น
มื้ออื่นมื้อนี้มันยากหลายอยู่
เอามื้ออื่นจะรอฟังเนาะ นี่ละเพิ่นมักพี่น้องลูกสาวเพิ่นมัก
พอดีได้ไปต้ม
ถั่วดินเพิ่นมักต้ม บ่าวเฒ่าก็ได้ไก่ ได้ไก่ดอกไม้พี่สาวนี่คนละโต บ่าวเฒ่าได้หมูมาละพี่น้องไปตลาดแก ขึ้นหยังบอกกับหมูมาละ กับแตง มื้อเนาะ
มื้ออื่น
เอามื้ออื่นท่านผู้ชมนี่แหละเอิ้นเพิ่นมาเอาถั่วดินเพิ่นว่าถ้าเห็นเนี่ยซื้อมาฝากเพิ่นแน่เพิ่นว่า เอาพาไปหาไอ้ สองเถาสองใบเถาสองใบเถา เบิ่งบักพริกพี่น้อง
อู้งามเนาะ
เบิ่งบักพริก พริกยายจอย
ไปแกงใส่หน่อไม้แซ่บ
ยายจอยแล้วเห็นยังไงยายจอย พากันกินยัง
ไอ้จอยปิ้งกุ้ง
ปิ้งกุ้งเหรอ
กุ้งเทิงโลก
ไปตลาดเต้
ตลาดข้องถม
สวัสดีสองใบเทา
สวัสดีค่ะ
ยายจอยกับยายน้ำตาร่วงท่านผู้ชม ซื้อนี่กระมวลอยู่ด้วยพี่น้องเด้อตั้งฉายาให้พี่
ตาหลวง
ตั้งฉายาให้พี่สาวซื้อดอก FC จะเอาจะถามว่าเป็นหยังคือเรียกพี่สาวว่ายายน้ำตาร่วงเพิ่นจะเป็นคนที่ว่า ถ้าดีใจเสียใจเพิ่นก็จะน้ำตาออกไว้
ออกไว้
ตาบ่าวเถาว่าซื้อนี่ซื้อมวล ซื้อนี่ซื้อมวลเลยตั้งฉายาให้เพิ่น พี่สาวมีสามคนนะครับยายจอยยายอ้วนยายน้ำตาร่วงยายน้ำตาร่วงจะเป็นคนกลางยายจอยนี่จะเป็นเอียมุนี่ยายจอยนี่จะเป็นเอีย
เอ็ม
อันนี้ผู้นี้ผู้ร่อง ยายน้ำตาร่วงแล้วก็ยายอ้วนจะเป็น ผู้ต่อมาอีกเนาะ
ต่อมาอีก
มีเอียสามคนมีอายสามคนบ่าวเถาเป็นคนที่เจ็ดพี่น้องเอาเด็กไก่ตัวพอดีละมาแบ่งคนละตัว
ค่ะใจจ้า
ไก่บ้าน
ไก่บ้าน
หาเด็กน้อยอยากเฮ็ดไอ อบหรือไก่ใต้น้ำ มาให้ยายน้ำตาหลวงน้ำตัวหนึ่ง
เออคนละตัว
แต่ว่ายายน้ำตาหลวงจะมาบ่บุ้มนี่สะดอก วันเพิ่นไปหน้า
เอามาคือมาคำเลยจังเลยหรอกกับมาใส่
มาคำมาคำอยู่บ่นี่พี่น้อง
สวยสะดอก
เพราะว่าไอ้ ซัวจะกลับจากพุ่นกับคำพี่น้อง ก็จะมาค่ำสิละ มื้อกะ
ไอ้แต่ฝนบ่ตก
บ่ตกบ่ ถ้าฝนครึมๆ อยู่
ครึมซื่อๆ ดัง ลิ้นผิว
ผิว
ได้ไก่พี่น้อง ได้แต่ไก่ละคนละโตมาฝาก เออ เอาไปแกงไปอ่อมก็ได้
แกงใส่หน่อไม้ส้ม
เออ บ่แกงใส่หน่อไม้ส้ม เฮาก็ไปอ่อม
อ่อม
ไปต้มก็ได้ ถ้าเด็กน้อยเขามักเฮ็ดอบด้วยล่ะ เฮ็ดไก่ใต้น้ำ
เขามักอบล่ะ
ถ้าไก่ใต้น้ำเนี่ยแซ่บ ตัวส่ำนี้พอดี
เออ มันพลอย
เออ แต่บ่ค่อยอ้วนปานใด มื้อนี้ไก่บ่ค่อยอ้วน ไก่บ้าน บ่ฝันเนี่ยบ่
บ่
เออ นอนอยู่ บ่ได้ ผู้ใดนอนนาพี่อ้ายบ่
เรียกว่าบ่นอน
เออ นอนบ้าน
เขามาแล้ว
รถไถอยู่
เป็นไหนพี่อ้ายคนป่วยนี่ก็บ่ฝันบ่คนป่วย
บ่ฝัน โอ้ บ่ฝัน
ยายจอยก็บ่ฝัน
จี
เอาท่านผู้ชมนะครับ มื้อนี้นะพี่น้องเนาะ บ่าวเฒ่าจะลงนะพี่น้องเด้อ พี่กทมนะครับ พี่กทมนะครับผมมาครบบนนะครับ ชุดมาครบบนแล้วก็หลักสิบหลักหน่วยบนนะครับผม เพิ่นให้มาแล้วคือชุดล็อกกทมล่าง แล้วก็ล็อกกทมชุดบนเพิ่นให้มาแล้วลงให้แล้ว เพิ่นเลยเอาบ่าวเฒ่าอีกชุดหนึ่งจะเป็นชุดมาครบบนนะครับ เขาดีมา 10 กว่างวดแล้วเพิ่นว่านะครับ สูตรมาครบบน ค่ะ แล้วก็หลักสิบหลักหน่วยบนนะครับ เอานะครับ จังมาเบิ่งนำกัน เดี๋ยวจังเจ้าหมู มื้อนี้บ่าวเฒ่าก็ได้หมูมาลาบ
ได้ยังล่ะมาลาบ
หมู เออ คิดหยังบอกเอาหมูแล้วมาลาบ สั่งไอ้เขาเจ้าเฮ็ดเป็นชุดลาบให้นะครับ มีเครื่องในก็มีหมูให้เจ้าบดให้
ป๊าด ยุงหลายๆ เนาะน่ะแม่นเนาะ
แม่น ยุงหลาย
ได้กินเลียดข่อย
ฝนบ่ตกแม่นบ่
บ่ ครึ้ม
ไปในอยู่หน้านี่น้ำเต็มเลยบ่
มีอยู่ล่ะ
น้ำฝายเนาะ
เออ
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 ของยายจอยมันได้แห้งบ่ ของยายจอย
มี
มีกันบ่ โอ้ อยู่หน้ามีบ่ปีนี้ มี หญ้าหลายบ่ปีนี้
เดี๋ยว โอ้ย หญ้าหลาย
หญ้าหลายอยู่ติ
ทางแดนลุงเปียกน่ะคัก
เออ
ถ้าตัดเอา
ข้างในยายนาง
เดือนหน้านี่
ไคแน่บ่ เออ นี่แหละ พี่สาวเฮ็ดนาสองคนพี่น้อง บ่าวเฒ่าบ่ได้เฮ็ดดอก ก็ได้กินข้าวนำพี่สาวนี่แหละ ทั้งยายอ้วน ยายอ้วนแล้วก็ข้าวเจ้ามา สองเฒ่านี่เพิ่นก็เอาข้าวเหนียวให้ สีข้าวให้
เขาลูกเคย
พุ้นน่ะ ไอ้พี่สะใภ้อยู่เฮียนติดกันอยู่ข้างหลัง เพิ่นก็สีให้คือกันพี่น้อง พี่สะใภ้ก็อยู่หลัง อยู่หลังบ้านบ่าวเฒ่านี่พี่น้อง เฮียนหลังบ้านนี่อยู่ติดกันนี่แหละ เพิ่นก็สีให้ทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียว ไอ้บ่าวเฒ่ากับพุ้นละ ไปหุง ไอ้เป็นหนึ่งวันเจลอตเตอรี่ เอามาเบิ่งนำกันพี่น้อง เอาท่านผู้ชมนะครับผม พี่กทมได้พี่น้องเด้อ 1 กรกฎาคม 2568 อันนี้เป็นสูตรมาครบบนเพิ่นพี่น้อง เพิ่นว่าสูตรนี้เขามายาวพี่น้อง 10 กว่างวดนะครับ แต่ว่าบ่าวเฒ่าเห็นบ่าวเฒ่าก็ว่าตรงกับปู่ 38 นะครับ ชุดมาครบบนนะครับ 3 4 5 6 8 9 0 มาครบบน จับเอาได้นี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ มาครบ 3 ตัว เพิ่นว่าเขาเดินดีเขามาแล้ว 10 กว่างวดนะครับ แต่ว่าบ่าวเฒ่าเห็นบ่าวเฒ่าว่าตรงกับสูตรปู่ 38 พี่น้อง บ่แน่อาจจะสูตรมาสูตรเดียวกันนะครับ 10 บน 10 บน 0 กับ 5 หน่วยบน 2 กับ 3 แต่ว่า 2 บ่มีในมาครบบนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แต่ว่าเพิ่นว่าเป็นสูตรของเพิ่นมาจั่งซี้นะครับ ถ้าเน้นก็คือให้เน้น 03 53 เพราะว่าในมาครบบนบ่มี 2 นะครับ ถ้าจับบ่าวเฒ่าก็ได้จับ 02 52 จับตามสูตรนะครับ เพิ่นบ่ได้จับมาให้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นให้แต่ 10 บนกับหน่วยบน อันนี้สูตร 10 หน่วยบนนะครับ 2 นี่บ่มีในมาครบบน พี่น้อง บ่าวเฒ่าได้ว่าถ้าเน้นก็คือ 03 กับ 53 บนอย่างเดียวนะครับ เอาพี่น้องเบิ่งไว้ก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับที่ลงนะครับ 10 หน่วยบนของพี่ กทม. นะครับ ลงให้เอฟซีได้เบิ่งได้เห็นก่อนนะครับ เบิ่งไว้ก่อนพี่น้อง ซ้อมเบิ่งก่อน มื้อนี้ลงให้เอฟซีได้เบิ่งได้เห็นนะครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 ถือว่างวดนี้งวดแรกของเพิ่น ไอ้ชุดมาครบบนแล้วก็ 10 หน่วยบน ลงให้เบิ่งก่อนพี่น้อง เบิ่งไว้ก่อน ซ้อมไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าถ้ามักก็จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้อง เพื่อได้รางวัลใหญ่นะครับ แคปหน้าจอ เอา คิดฮอดยายอ้วนเนาะ
ใกล้แล้ว
โทรมาซุมื้อปะ
โทร มันบ่โทรมา ยายก็โทรไป
วันที่อะไรกับคนจะมา
ที่ 5
วันที่ 5 พี่น้อง วันที่ 5 เดือนหน้า เดือนกรกฎาคมเพิ่นจะมาเอาบุญเข้าพรรษาพร้อม
เข้าพรรษา
เออ เพิ่นจะมาเอาบุญเข้าพรรษาพร้อม ได้หยังแลงนะ เฮ็ดได้เมนูแล้วบ่ หัวตะหนึ่งเขา
ยายเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
เฮ็ดหยังเมนูแลง
ก็เรียกว่าย่างกุ้ง
ย่างกุ้ง กุ้งมาตลาดคลองถม
เออ ซื้อกุ้งครึ่งโล
อ๋อ ไก่นี่ไปเฮ็ดมื้อหลัง
มื้อเช้า
โอ้ แสดงว่าเด็กน้อยกินมักกุ้งดิ
เอ้ย
มักกุ้งดี
กุ้งดี ของแพง ของป่วยว่า โอ้ย หน่อยเขาจะกระหังซื้อ
เออ มักเพิ่นมักกุ้ง เพิ่นมักกินกุ้ง
120 บาทได้ 23 โต
เอ้า มื้อนั้นซื้อมาเอง
ซื้อมาตัวบักใหญ่ เพราะกันเว้ากันเนาะ
เออ
ไข่อยู่หัว
ไข่อยู่หัว เออ เนาะ
เออ
เราซื้อมาแต่
ไข่กุ้ง กุ้งหยังก็กุ้งแม่น้ำ
เออ
กุ้ง กุ้งหัว
เออ อ่ะ นะครับท่านผู้ชม
จ้ะ
บ่าวเฒ่าขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ กทม. ด้วยพี่น้องเด้อ ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่าน เบิ่งไว้ก่อนก็ได้ เพิ่นว่างวดนี้เอาลงให้เอฟซีให้ได้เห็นให้ได้เบิ่งก่อนเพิ่นว่านะครับ งวดแรก ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่าน พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณบ่าวเฒ่านะคะ แล้วก็ขอบคุณ
โชคให้หมานพี่น้อง
ค่ะ พี่สาวจาก กทม. นะคะ
พี่ กทม.
พี่ กทม. นะคะผู้ชม เอาให้ได้โชคได้หมานนำกัน พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ